สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า Conic Section คืออะไร นะครับ Conic ก็คือกรวย Section ก็คือการตัดนะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าเป็นภาคตัดกรวยนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะประกอบด้วย Circle นะครับก็คือวงกลม Ellipse ก็คือวงรี และก็ Parabola นะครับ Parabola และ Hyperbola นะครับ ประกอบด้วย 4 เรื่องนี้ Circle นะครับ หรือวงกลมนะครับ Ellipse ก็คือวงรี นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาว่าทำไม เขาถึงเรียกว่าเป็น Conic Section หรือภาคตัดกรวยนะครับ Conic ก็คือกรวย Circle นะครับหรือวงกลมก็มีลักษณะแบบนี้นะครับวงกลม นะครับหรือวงกลมใหญ่ขึ้น นะครับ ทุกๆจุดบนเส้นรอบวงนะครับ จะห่างจากจุดศูนย์กลางด้วยรัศมี r เท่าๆกันทุกๆจุดเลยที่อยู่บนเส้นรอบวงนะครับ อันนี้คือลักษณะของวงกลม หรือ circle นะครับต่อไปดู ellipse วงรีนะครับ วงรีก็ ลักษณะอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับวงรีตามแนวนอนวงรีตามแนวตั้งนะครับ ก็คือถ้าเราหมุน นำแนวนอนมาเป็นรูปด้านขวาจะเป็นแนวตั้งนะครับ วงกลมก็จะเป็น กรณีพิเศษของวงรีนะครับ เพราะว่าวงกลมทุกๆจุดต้องห่างจากศูนย์กลางเท่ากันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของวงรีนะครับต่อไปดู พาราโบลาลักษณะเป็นยังไงก็อย่างนี้นะครับ คล้ายๆรูปร่างตัว U นะครับ U shape สมการที่กำกับพาราโบลาก็คือ y เท่า x กำลังสองนะครับตัวนี้เป็นสมการที่รู้จักกันดี นะครับหรือถ้าเราหมุน U shape ตัวนั้น ก็จะเป็นพาราโบลาตะแคงนะครับสมการก็จะเป็น y x เท่ากับ y กำลังสองนะครับ ต่อไปมาดูไฮเปอร์โบลานะครับ ไฮเปอร์โบลาต้องเริ่มต้นจากการ วาดแกนก่อนนะครับ สมมติมีแกน y แกน x นะครับ จากนั้นสมมติมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเส้นกำกับหรือ asymptote นะครับ สองเส้นเส้นกำกับสองเส้นนะครับ ในแนวเฉียง ลักษณะของไฮเปอร์โบลา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เส้นสีแดงนะครับคือลักษณะของไฮเปอร์โบลา จะวิ่งเข้าหาเส้นกำกับนะครับ จะวิ่งเข้าหาเส้นกำกับที่ไกลๆมากขึ้น นะครับ หรือ เป็นไฮเปอร์โบลาในแนว ตั้งก็ได้นะครับ ก็แสดงได้โดยเส้นสีฟ้านี้นะครับนี่ก็เป็น ไฮเปอร์โบลาอีกชนิดหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้คือลักษณะของไฮเพอร์โบลานะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าทำไม รูปสี่รูปนี้นะครับจึงเกี่ยวข้องกับเรื่อง Conic Section หรือภาคตัดกรวยนะครับ วงกลมก็ เห็นอยู่แล้วนะครับวงกลม วงรี นะครับทีนี้พาราโบลาไฮเปอร์โบลาเราจะมาดูกันว่าสัมพันธ์กับภาคตัดกรวยยังไงนะครับ เริ่มต้นก็คือเราต้องวาดกรวยก่อนหรือ Conic ก่อนนะครับ ใน3มิตินะครับ สมมติว่า มีกรวยใน3มิติแบบนี้นะครับ จินตนาการว่า เป็นการวาดใน3มิตินะครับ อันนี้คือด้านบน ต่อไปด้านล่างของกรวยนะครับ หลักการก็ Conic ก็คือกรวยใช่ไหมครับ Section คือการตัด เราจะตัดกรวยนี้ด้วยระนาบสักอันหนึ่ง นะครับแล้วดูซิว่ารอยตัดเป็นอะไร นะครับ เส้นประนี่ก็คือแกนนะครับสมมติว่ามีแกน ที่กรวยวางอยู่แกนสมมาตรนะครับ ต่อไปจะเริ่ม การตัดกรวยนี้ด้วยระนาบนะครับ สมมติว่ามีระนาบ แสดงด้วยเส้นสีเหลือง นะครับ เป็นระนาบที่มีความยาวไปเรื่อยๆนะครับ เส้นประ ถ้าผมเอาระนาบนี้ระนาบเส้นสีเหลืองนี้ไปตัดกรวยนี้ตามแนวนอนก็จะเห็นรอยตัดเป็น รูปวงกลม ใช่ไหมครับรอยตัดตรงนั้น ทีนี้ถ้าเกิดผมพลิกระนาบนี้ขึ้นมาดูด้านบนนะครับ จะเห็นรอยตัดเป็นรูปอะไร ก็จะเห็นรอยตัดเป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับ circle นะครับ อันนี้คือรูปที่1 circle นะครับ จากนั้นถ้าระนาบเดียวกันแต่ถ้าเกิดพลิกมุมลงมาด้านล่างนิดนึง นั่นหมายความว่าเรากำลังจะตัดในแนวเฉียง นะครับตัดกรวยนี้ในแนวเฉียง สมมติว่าตัดด้วยระนาบ เส้นสีเขียวตัวนี้ นะครับ ตัดเฉียงเฉียง แต่จุดด้านซ้ายยังผ่าน ขอบ ของวงกลมรอยตัดด้านบนอยู่นะครับ ระนาบนี้ไปตัดจะเห็นอะไรนะครับตัดกรวย แต่ว่าตัดผ่าน จุดวงกลมด้านบนนะครับ ก็จะเห็นรอยตัดเป็นเส้นสี เส้นประนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราพลิกระนาบดู เป็นลักษณะ วงรีหรือ ellipse นะครับ ก็คือเราตัดให้ ส่วนบนชนกันนะครับ ก็จะเห็นวงกลมเป็นลักษณะเป็นวงรี นะครับ อันนี้เราได้2รูปนะครับวงกลมกับวงรี ต่อไปถ้าเกิดเราพลิกระนาบนะครับ ให้เฉียงลงมาอีกก็คือเหมือนกับเราตัดด้วยระนาบสีแดง นะครับ ก็คือตัด ในแนวขนานกับความเฉียงของกรวย โดยผ่านจุดเดิมจุดสีแดงตรงนี้นะครับ จะเห็นรอยตัดบนระนาบสีแดงเป็นรูปอะไร นะครับ ก็น่าจะเห็นรอยตัดเป็นรูปโค้งๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ เปิดด้านหนึ่งนะครับเปิดด้านล่าง ถ้าเราวาดบนระนาบที่เกิดจากการพลิกตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นสีแดงนี้ก็คือ รูปพาราโบลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมตอนนี้ค่อยๆขยายเป็นวงรี ถ้าตัดเฉียงขึ้นก็จะขยายเป็น พาราโบลานะครับเปิดด้านหนึ่งเลย พาราโบลาจะเกิดจากการตัดด้วยระนาบ ที่ขนานกับ แนวเฉียงของกรวยนะครับตามเส้นประตรงนี้ ก็จะเห็นรอยเปิดด้านหนึ่ง นะครับเป็นรูป พาราโบลา ลักษณะนี้นะครับ จากนั้น ถ้าเราขยับระนาบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตัดในแนวตั้งฉากนะครับ กับกรวยนี้นะครับ ดังระนาบสีเขียว ตัวนี้นะครับตัดในแนวตั้งฉากกับกรวยเลย นะครับตัดด้วยระนาบสีเขียวตัวนี้จะเห็นรอยตัดเป็นรูปอะไร ก็รอยตัดอาจจะเป็นรูปโค้งๆตรงนี้นะครับ ด้านล่างแล้วก็โค้งๆด้านบนนะครับ ถ้าเราวาด บน ระนาบที่เรามองเห็นนี้ก็จะเห็นเป็นรูปนี้ ด้านล่าง นะครับ ด้านบนก็คือเกิดจากด้านบนของโคน ของกรวยนะครับ ก็คือเป็นรูปไฮเปอร์โบลานั่นเอง นะครับ ดังนั้นตัวนี้วิดีโอนี้ก็จะบอกว่า ภาคตัดกรวยก็ทำให้เราเห็น รอยตัดเป็นรูปต่างๆนะครับเมื่อเราพลิกระนาบไปก็จะเห็นเป็นรูปวงกลมวงรีพาราโบลา และไฮเปอร์โบลานะครับ จึงตั้งชื่อว่าเป็นเรื่อง Conic Section หรือภาคตัดกรวยนะครับในวิดีโอต่อไปเราจะมาดูศึกษากันต่อว่าสูตรต่างๆ สมการที่แทน รูปพวกนี้เป็นอย่างไรนะครับ